ขายของออนไลน์จะถูกเก็บภาษีไหม แล้วขายของออนไลน์เนี่ยจะขายเป็นบุคคลธรรมดาขาย หรือจะจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล หรือจดทะเบียนเป็นบริษัทขายดี สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มา พูดคุยกันเรื่องของการจดทะเบียนพาณิชย์ สำหรับธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากคำถามครับหลายคนสงสัยว่าถ้าเราขายของออนไลน์ เราขายของผ่านระบบร้านค้าออนไลน์ เราขายของบนเว็บไซต์ตัวเอง เราขายของผ่าน Facebook เราต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่า นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการจดทะเบียนเป็นธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นั้นคืออะไร นะครับ การที่เราจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าเราจะจดทะเบียนในนามของบุคคลธรรมดา นะครับ หรือนิติบุคคล บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าเราขายของเนี่ย วันหนึ่งเราขาย 20 บาท เรามีสินค้าในสต็อกประมาณ 500 บาท เราอาจจะเป็นคนขาย เราอาจจะเป็นนายหน้า เราอาจจะเป็นตัวแทน หรือเราเป็นผู้ประกอบธุรกิจ พวกสินค้าต่างๆที่ทำด้วยมือหรืออุตสาหกรรมก็ตาม วันละ 20 บาท เราต้องจดทะเบียนถ้าเราขายของผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราต้องจดทะเบียนเป็นธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ อันนี้บุคคลธรรมดา แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ถ้าเรามีการซื้อขายสินค้าหรือบริการโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะครับ เราต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ถามว่า ไม่ต้องสนใจแล้วกันว่าจะ 20 บาทจะอะไรก็ตามนะ เพราะใครขายของมันต้องเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วแหละนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดา หรือคุณเป็นนิติบุคคลก็ตาม คุณประกอบธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คุณประกอบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์คืออะไร คือ คุณดูง่ายๆเลย คุณมีการซื้อขายสินค้าหรือบริการโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไหม ถ้ามี คุณต้องจดทะเบียน นะ ถ้าคุณมีการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ มีการโอนเงินกันนะ มีการโอนเงิน มีการขายของกันบนผ่านระบบออนไลน์ นะ จะเป็นการจ่ายโอนบัญชีเข้าธนาคาร จะเป็นการจ่ายแบบ QR code จะเป็นการจ่ายแบบตัดบัญชี มีระบบตะกร้าอะไรก็ตาม เข้าข่ายครับ ก็แปลว่าถ้าคุณมีเว็บไซต์หรือคุณมีการขายของผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วมีการจ่ายเงินมีการซื้อกันผ่านเครือข่าย อิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต คุณต้องจดทะเบียนเป็นธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ 2ครับคุณเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเช่นคุณเป็น Internet Service Provider นะครับ ISP คุณเป็น web hosting คุณเป็นคนให้เช่าพื้นที่ คอมพิวเตอร์แม่ข่าย นะครับคุณต้องจดทะเบียน คุณเป็นตลาดกลางในการซื้อขายสินค้าและบริการโดยใช้ e-marketplace เช่นผมขออนุญาตยกตัวอย่างบริษัทนะครับเช่น Lazada พอดีผมซื้อของผ่าน Lazada บ่อย Lazada เนี่ยเขาจะเป็นคนจด ทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว ถ้าเราเข้าไปขายในนั้นเราก็ขายผ่าน Lazada นะครับ หมายความว่า ถ้าคุณเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านธรรมดา หน้าร้านธรรมดา คุณเป็นบุคคลธรรมดาคุณจดทะเบียน ร้านค้าใช่ไหมนิติบุคคลคุณจดทะเบียนบริษัทนะครับ แต่ถ้าคุณมีการซื้อขายมีการให้บริการนะครับ ผ่านออนไลน์ คุณต้องจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ดีอย่างไร 1. มีความน่าเชื่อถือครับ มีตัวตนของผู้ประกอบการคือคนจะซื้อของเราเนี่ย เขารู้ว่าเราเป็นธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาให้ความน่าเชื่อถือเรามากขึ้น ดีกว่าเป็นนายกนายขอ นางสาวคอนางงอนะครับ มีความน่าเชื่อถือมากกว่า ตัวตนของผู้ประกอบการเห็นได้ชัด และถ้าเราจดทะเบียนแล้วเราสามารถขอรับเครื่องหมาย DBD Registered และ DBD Verified จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ นอกจากนี้เรายังมีโอกาสได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรต่างๆครับที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากำหนดในอนาคต อันนี้คือประโยชน์ของการจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ การซื้อขายทางออนไลน์ประเภทใดต้องจดทะเบียน การซื้อขายทางออนไลน์ที่เป็นเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดีย เรามีการซื้อขายผ่านเว็บไซต์ไหมเรามีการซื้อขายผ่านโซเชียลมีเดียไหมต้องจดทะเบียนพาณิชย์ สำหรับธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และเราก็สามารถขอเครื่องหมายรับรอง DBD Register เมื่อกี้ DBD Verify เมื่อกี้ได้นะครับได้แก่ธุรกิจอะไรบ้างเรามาดูกัน เป็นธุรกิจที่มีระบบการสั่งซื้อที่มีระบบตะกร้า มีระบบตะกร้าเนี่ยมีความวุ่นวายมากขึ้นอีกนะครับยังจะต้องมีเรื่องของสคบอีกนะ ค่อยว่ากันมีการกรอกฟอร์มพวกนี้นะครับ ต้องจดทะเบียนเป็นธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ มีระบบการชำระเงินทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ถ้ามีการชำระเงินมีออนไลน์ผสมเนี่ยต้องจด มีระบบสมาชิกเว็บเรามีระบบสมาชิกเสียค่าสมาชิกต้องจด หรือเราทำเว็บหรือโซเชียลมีเดียที่มีวัตถุประสงค์หลักในการรับจ้างโฆษณาสินค้าหรือบริการของผู้อื่น ถ้าเรารับจ้างเขารีวิวสินค้า รีวิวบริการ เราต้องจด ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ มีบริการเล่นเกมออนไลน์ครับโดยคิดค่าบริการจากผู้เล่น หรือแม้กระทั่งเรารับจ้างออกแบบเว็บไซต์หรือโฆษณาว่าเรารับจ้างออกแบบเว็บไซต์ก็ต้องจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ มีธุรกิจที่มีการส่งมอบสินค้าหรือบริการผ่านทางอินเทอร์เน็ตคือไม่ได้มีสินค้าที่มีตัวตนที่จับต้องได้ครับแต่เป็น สินค้าที่ผ่าน อินเทอร์เน็ตเช่น มีการดาวน์โหลดเพลง ดาวน์โหลดหนัง ดาวน์โหลดโปรแกรมดาวน์โหลดลิงโทน มี SMS บริการ SMS มีบริการดาวน์โหลด screen saver ต่างๆนะครับพวกนี้เป็นธุรกิจที่ต้องจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วใครล่ะ ที่ไม่ต้องจดทะเบียน นะครับ คนที่ทำเว็บไซต์ครับบริษัทที่ทำเว็บไซต์ไว้โชว์สินค้าไว้บริการออนไลน์แต่ การค้าจริงไม่เคยทำออนไลน์การค้าทุกอย่างไปอยู่ระบบออฟไลน์แบบนี้ไม่ต้องจด ทำเว็บขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลเผยแพร่ข้อมูล โดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่าย แบบนี้ไม่ต้องจด เว็บไซต์ที่ทำขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลของบริษัทหรือสินค้าเท่านั้น เว็บไซต์ส่วนตัวที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว การงาน การศึกษา หรือความสนใจส่วนตัวอื่นๆ เว็บไซต์เพื่อเป็นสื่อกลางด้านข้อมูล เพื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลโดยไม่มีค่าใช้จ่าย พวกนี้ครับไม่ต้องจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนการจดทะเบียนครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่ม launch เว็บไซต์ออกไปทำสื่อโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียออกไป วันแรกที่ทำออกไปครับ นับไป 30 วันต้องจดทะเบียนให้เรียบร้อย หน้าที่ของเราคือทำอะไร ไปยื่นจดทะเบียนพาณิชย์สำหรับธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพมหานครครับ ไปที่สำนักงานเขต ที่บริษัทเราตั้งอยู่ หรือที่ตัวเราอาศัยอยู่ แล้วแต่เราจะจดเป็นบุคคลธรรมดา หรือเราจะจดเป็นนิติบุคคลนะครับ เราไปที่ฝ่ายปกครองสำนักงานเขตครับ หรือไปที่ศาลาว่าการกทมเลยก็ได้ ไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ถ้าต่างจังหวัดเรายื่นที่เทศบาล องค์การบริหารงานส่วนตำบลหรืออบต.ครับ ตามที่ตั้งของสถานประกอบการเช่นเดียวกัน สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ เราอยู่อบต.ไหนไปตรงนั้นนะครับ มาถึงคำถามสำคัญครับ การจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เสียภาษีหรือเปล่า พูดง่ายๆ คนละเรื่องเดียวกันนะครับ มันคนละเรื่องเดียวกัน คือการจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือการจดทะเบียนภาษีก็คือภาษี มันคนละเรื่องกันแยกออกจากกัน แต่มันก็เป็นเรื่องเดียวกัน คุณทำธุรกิจคุณได้เงิน คุณก็ต้องเสียภาษี มันก็เป็นคนละเรื่องเดียวกันนะครับ การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือภาษีเงินได้นิติบุคคล ไม่เกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เราทำธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เราไม่ว่าเราจะเป็นบุคคลธรรมดา เราจะเป็นนิติบุคคล เราต้องจดทะเบียนธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ถ้าการทำธุรกิจนั้นเรามีรายได้ถึงเกณฑ์ บุคคลธรรมดาเรามีรายได้ถึงเกณฑ์ที่เราจะต้องเสียภาษีเราก็ต้องเสียภาษี นิติบุคคลเรามีรายได้ถึงเกณฑ์ที่เราจะต้องเสียภาษีเราก็เสียภาษี นะครับมันคนละเรื่องเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นครับ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ นะครับมีการชำระเงินกันออนไลน์มีการตกลงให้มีการจ่ายเงินกันออนไลน์คุณอยู่ในข่ายธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ อย่าลืมนะครับจดทะเบียนให้ถูกต้อง เสียภาษีให้ถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยไม่ต้องโดนค่าปรับไม่ต้องโดนเงินย้อนหลัง นะครับแล้วเรามาพูดคุยกันเรื่องของภาษีเรื่องของธุรกิจผ่านสื่อช่องทางนี้นะครับ YouTube ช่องทางนี้ ใครที่รับชมมาแล้วนะครับฝากกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อ เวลามีวิดีโอใหม่ๆครับก็จะได้ไปถึงท่านทุกๆคน นะครับฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแล้ว เป็นไปได้ช่วยแชร์ให้คนอื่นๆช่วยดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ